หน้า 372 ร้องข้อ 3 อัญเชิญองค์พระมหาไทย ลงมาเร็วไว ให้ลูกพึ่งบุญ โอ องค์ทา ร มหา คุณ กรุณลูกทรงลงมา ลงมาช่วยนำ ความมีโชคชัยศัตรูน้อยใหญ่ ที่คอยกรามไกล จงพินาไป อย่าได้ตั้งทานโปรดปิดประตูอเวจี อุ้มชูลูกนี้ที่ทางสวรรค์โปรดลงมาเถิดพระสงฆ์ท่าน บันดาลโชคชัยไพรบุญ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราระลึกถึงนักบุญยอห์นแห่งไม้กางเขนนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักร ท่านได้แบ่งปันชีวิตประสบการณ์ชีวิตฝ่ายจิตของท่านเพื่อเป็นเครื่องนำทางบรรดาเพื่อนพี่น้องคริสตชน เราภาวนาเพื่อพวกเราเช่นเดียวกันโดยอาศัยการแบ่งปันความเชื่อของเราประสบการณ์ความเชื่อของเราจะได้เป็นการ เป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนพี่น้องในการดำเนินชีวิตด้วย วันนี้ก็จะว่าคณะ พระฤทัยนะครับหลังจากที่ได้ทำการสมัชชามาได้ระยะหนึ่งวันนี้ก็คงจะเป็นวันที่มีการเลือกตั้งมหาธิการินีนะครับก็ภาวนาสำหรับบรรดาคณะพระฤทัยด้วย เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปที่ได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย
ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ
ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย
ช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปให้นำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงดลใจให้นักบุญยอนแห่งไม้กางเขนพระสงฆ์รู้จักสละน้ำใจของตนและมีจิตใจรักไม้กางเขนเป็นพิเศษโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายยึดถือแบบอย่างของท่านเป็นหลักปฏิบัติตลอดชีวิตเพื่อจะได้เข้าชมพระบารมีตลอดนิรันดรด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลายเมื่อข้าพเจ้ามาพบท่านข้าพเจ้ามิได้มาประกาศความล้ำลึก เรื่องของพระเจ้าโดยใช้สำนวนโวหาร หรือโดยใช้หลักเหตุผลอันฉลาดปราดเปรื่อง ข้าพเจ้าตัดสินใจว่าจะไม่สอนเรื่องใดแก่ท่าน นอกจากเรื่อง พระเยซูคริสต์เจ้าคือพระองค์ผู้ทรงถูกตรึงกางเขน ข้าพเจ้ายังอยู่กับท่านด้วยความอ่อนแอ มีความกลัวและหวาดหวั่นมาก วาจาและคำเทศของข้าพเจ้ามิใช่คำ พูดชวนเชื่อ อย่างชาญฉลาดแต่เป็นถ้อยคำแสดงพระอานุภาพของพระจิตเจ้า เพื่อมิให้ความเชื่อของท่าน เป็นผลจากปรีชาญาณของมนุษย์แต่เป็นผลจากพระอานุภาพของพระเจ้า เราพูดถึงปรีชาญาณในหมู่ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่มิใช่ปรีชาญาณของโลกนี้ หรือของผู้ปกครองโลกนี้ซึ่งกำลังจะสูญสิ้นไป แต่เรากล่าวถึงพระปรีชาญาณของพระเจ้าเป็นธรรมล้ำลึกอันซ่อนเร้น ซึ่งพระเจ้าทรงกำหนดล่วงหน้าไว้ก่อนปฐมกาล สำหรับสิริรุ่งโรจน์ของเรา ไม่มีผู้ปกครองโลกนี้ผู้ใดร่วงรู้พระปรีชาญาณนี้ เพราะถ้าเขารู้เขาคงไม่ตรึงกางเขนขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระสิริรุ่งโรจน์ แต่ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า สิ่งที่ตาไม่เคยเห็นและหูไม่เคยได้ยิน และจิตของมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผย ให้เรารู้โดยทางพระจิตเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงวางใจในองค์พระเจ้า พระข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
จงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าและทำความดีจงทำพำนักอยู่ในแผ่นดินและอยู่เป็นสุข จงยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระองค์จะประทานให้ตามใจปรารถนาของท่าน เชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า พระข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
จงฝากชะตากรรมของท่านไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าจงวางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะทรงจัดการ พระองค์จะทรงบันดาลให้ความชอบธรรมของท่าน ส่องสว่างเหมือนแสงอรุณ และความยุติธรรมของท่าน เหมือน ตะวันเวลาเที่ยง เชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า พระข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้าของข้า
ปากของผู้ชอบธรรมย่อมกล่าวถ้อยคำปรีชาฉลาด ลิ้นของเขาย่อมตัดสินอย่างยุติธรรม ธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในใจของเขาเท้าของเขาจะไม่ลื่นไถล เชิญรับ
จงวางใจในองค์พระเจ้า พระข้าจะสรรเสริญพระองค์อีก พระองค์ทรงเป็นความรอด พระเจ้า ของข้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นประชาชนจำนวนมากกำลังเดินไปกับพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงหันพระพักตร์มาตรัสกับเขาทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดติดตามเราโดยไม่รักเรามากกว่าบิดามารดาภรรยาบุตรพี่น้องชายหญิงและแม้กระทั่งชีวิตของตนเองผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้ ผู้ใดไม่แบกกางเขนของตนและติดตามเราผู้นั้นเป็นศิษย์ของเราไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านที่ต้องการสร้างหอคอยจะไม่คำนวณค่าใช้จ่ายก่อนหรือว่ามีเงินพอสร้างให้เสร็จหรือไม่ มิเช่นนั้นเมื่อวางรากฐานไปแล้วแต่สร้างไม่สำเร็จทุกคนที่เห็นจะหัวเราะเยาะเขาพูดว่าคนนี้เริ่มก่อสร้างแต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ หรือกษัตริย์ที่ทรงยกทัพไปทำสงครามกับกษัตริย์อีกองค์หนึ่งจะไม่ทรงคำนวณก่อนหรือว่าถ้าใช้กำลังพล 10,000 คนจะเผชิญกับศัตรูที่มีกำลังพล 20,000 คนได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งยังอยู่ห่างไกลพระองค์จะได้ส่งทูตไปเจรจาขอสันติภาพ ดังนั้นท่านที่ไม่ยอมสละทุกสิ่งที่ตนมีอยู่ก็เป็นสิทธิ์ของเราไม่ได้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เราก็ได้มีโอกาสติดตามนะครับจริยวัตรของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับก็ในขณะที่พบกับเด็กๆเด็กๆก็ให้เด็กๆถามนะครับมีเด็กคนหนึ่งก็ชื่อว่าเอมานูเอเลนะครับก็เขาก็ร้องไห้แล้วก็ถามเป็นการส่วนตัวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับว่า พ่อของเขาเนี่ยเป็นคนดีนะครับแต่ว่าก็เป็นเทวะคือคนที่ไม่มีพระเจ้านะครับแต่ว่าก็ลูกทั้ง4คนของพ่อเนี่ยก็ได้รับศีลล้างบาปนะครับแล้วก็เด็กคนนี้ก็สงสัยว่าพ่อของเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานเนี่ยจะอยู่ได้อยู่ในสวรรค์ไหมนะครับก็เป็นคำถามที่เด็กๆถามออกมานะครับเขาก็คงจะรักพ่อของเขานะครับ ซึ่งพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ ได้พูดกับเด็ก เอมานูเอเลแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับว่าเห็นไหมครับว่า เด็กคนนี้ลูกเอมานูเอเลเนี่ยก็บอกว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นคนดีนะครับแล้วก็ให้ลูกทั้ง4คนเนี่ย รับศีลล้างบาปด้วยแม้ว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้านะครับก็แสดงสะท้อนให้เห็นว่า เขาก็พ่อของเอมานูเอลก็คงเป็นคนดีนะครับและพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ถามทุกคนว่าพระเจ้าจะทอดทิ้งคนดีหรือพระเจ้าจะทอดทิ้งคนที่มีความคิดดีแล้วก็ยังให้สิ่งที่ดีกับลูกของตัวเองหรือนะครับก็เป็นเครื่องสะท้อนว่า พระสันตะปาก็ยืนยันว่าคนที่ดำเนินชีวิตอย่างดีในสายพระเนตรของพระเป็นเจ้าพระองค์ก็จะทรงเมตตาแน่นอนนะครับแต่เราสังเกตดูว่าพ่อของเขาซึ่งก็เป็นอเทวะก็ยังเราก็สามารถเห็นปรีชาญาณที่มีอยู่ในชีวิตของเขาได้เขาก็ให้ลูกของเขาเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสและก็ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในหนทางของความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองนะครับวันนี้นักบุญเปาโลก็สะท้อนเห็นว่าการสอนหรือการผ่องถ่ายความเชื่อนั้นนะไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้คำอธิบายในเชิงโวหารแต่ว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์ชีวิตที่เราสามารถแบ่งปันกัน ในหนังสือ คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการสอนคำสอนก็มีคำถามว่าใครมีหน้าที่สอนคำสอนนะครับคุณครูก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าฉันไม่ได้เรียนคำสอนมาฉันก็ไม่กล้าสอนไม่มั่นใจพ่อแม่ก็บอกว่าฉันแค่เรียนคำสอนมาได้ก็ตอนที่ฉัน ตัวเล็กๆเตรียมตัวรับศีลศักดิ์สิทธิ์แค่นั้นก็คงไม่มีความรู้มากพอที่จะสอนคำสอนนะครับแล้วก็ แล้วใครล่ะที่จะต้องสอนคำสอนนะครับแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเราฟังพระวาจาของพระพุทธเจ้าในวันนี้เราก็จะเห็นว่าคริสตชนทุกคนนะครับโดยทานศีลลำบากก็สามารถโดยอาศัยการนำทางขององค์พระจิตเจ้าเป็นผู้สอนเป็นผู้ที่ส่งถ่ายความเชื่อได้โดยอาศัยประสบการณ์การดำเนินชีวิตของตนเองที่จะส่งผ่านให้กับ บรรดาเด็กๆและบรรดาลูกหลานของเรานะครับเราวันนี้เราเห็นแบบอย่างของท่านนักบุญยอนท่านเองก็ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตฝ่ายจิตและก็เป็นประโยชน์ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์ของพระศาสนาจักรดังนั้น ขอให้พระวาจาของพระเป็นเจ้าและการฉลองนักบุญยอนในวันนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าและเราสามารถที่จะเรียนรู้ความเชื่อของเพื่อนพี่น้องคริสตชนในเวลาเดียวกันเราก็เป็นผู้ที่ส่งผ่านความเชื่อไปให้กับคนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปรียบเป็นอาหารบรรดาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปรียบเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดทับให้ในเครื่องบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายทูลถวายในโอกาสระลึกถึงนบุญยอนขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งประกอบพิธีกรรมระลึกถึงการรับทรมานของพระคริสตเจ้าอยู่นี้ ได้ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพิธีกรรมที่กำลังประกอบนี้ด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน พระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าพระองค์ท่านเมื่อเสด็จมาครั้งแรกบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงปฏิบัติภารกิจตามที่ทรงสัญญาไว้ให้สำเร็จลุล่วงไป เบิกทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดตลอดกาลเมื่อจะเสด็จมาอีกอย่างรุ่งโรจน์ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้รับพระสถานตามที่ทรงสัญญาไว้ดังที่กำลังตั้งใจรอคอยอยู่นี้ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการพระทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปรียบเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่อไถ่บาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสพระสังฆราชฟรานซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุราศีนิโคลัสและบุราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
พระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลดล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระกายคริสต์เจ้าคุ้มครองให้นำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงสำแดงธรรมล้ำลึกแห่งไม้กางเขนให้ปรากฏในชีวิตของท่านนบุญยรขอทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่รับศีลศักดิ์สิทธิ์มีกำลังขึ้นจากสักการะบูชานี้แล้วได้ซื่อสัตย์ยึดมั่นต่อพระคริสตเจ้าและปฏิบัติงานในพระศาสนาจักรเพื่อช่วยทุกคนให้รอดพ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้า249ขอโปรดให้จิตใจ รู้นิสัยใครพระธรรม มีจิตคิดใครนำผู้อื่นรู้จักพระองค์ฮาเล ลูยาฮาเล ลูยา ด้วยศีลบาปข้าเชื่อ มีส่วนในเครื่องยิ่งใหญ่มีสิทธิ์จะกล่าวรันไป ขอใครข้าแต่พระบิดาข้าใครเป็นเหมือนพระคริสต์ขอโปรดสำริดเถิดนาข้าจะ